กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire แล้วก็ เอ ฟ ซี ช่องที่รักจ๋า ชาแนล ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ลุงจะมาบอกข่าวดีให้กับน้องๆนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรกลับมาแล้วนะครับน้องๆหลังจากที่ลุงทำงานหลายวันเลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาแจ้งรายละเอียดกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรของ เอฟ ซี ที่รักจ๋า ชาแนล นะครับผม คนที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์วันนี้นะครับผมต้องเป็นคนที่กดติดตามลุงทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok เท่านั้นนะครับ
Okay.
สำหรับกิจกรรมนะครับผมรายละเอียดนะครับผม จะเป็นโหมดคู่นะครับผมโหมดคู่นะครับผมที่หนึ่ง สามร้อยเพชรสองรางวัลนะครับผมที่หนึ่ง สามร้อยเพชรโหมดคู่ก็คนละหกร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิ ที่หนึ่งจะได้รับคนละสามร้อยเพชรนะครับผมที่หนึ่งรางวัลเดียวเท่านั้นนะครับผมที่สองไม่มีรางวัลให้นะครับผมต้องเอาที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะเล่นได้ทุกปืนนะครับผมห้ามเกลียนห้ามดราม่าห้ามย่อให้กันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายยิงหัวอัดตัวหรือว่าสายแคมป์ เล่นได้หมดนะครับน้องๆนะขอแค่กดติดตามลุงทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมคนที่ได้รับรางวัลนะฮะก็ ส่งหลักฐานในการติดตามลุงทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมมาใน ไอ ดี ไลน์ ของลุงเลยนะครับผม ไอ ดี ไลน์ นั่นก็คือ เอ ดี นะครับผม underscore เอ็ม เอ เอ็น ยู นะครับผมหรือว่าทักมาใน TikTok ก็ได้นะครับผม Facebook ลุงก็ได้นะครับน้องๆนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างไป ก็กิจกรรมลุงจะสร้าง เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมกดเริ่มเกมก็ห้องเต็มเมื่อไหร่ก็กดเริ่มเกมเมื่อนั้นนะฮะ ก็จะเป็นโหมดแบบนี้เลยโหมดธรรมดานะครับผมก็ของลุงรหัสถ้าลุงลืมใส่ให้รหัสนะจำไว้เลยว่ารหัสของลุงคือสอง สี่ตัวนะครับผมสอง สอง สอง สองนะครับผมจะเป็นโหมดคู่นะครับลุงจะจัดแบบนี้นะแล้วก็ผู้ชมลุงจะเอามีแค่แบบสองคนพอนะครับผมแล้วก็เกม เกมจะเล่นได้หมดนะครับผมโดย พิเศษคือนะครับผมกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรรอบนี้นะครับผมโหมดคู่ลุงจะไม่มีการ มีที่ชุบนะครับลุงจะยกเลิกที่ชุบแบบนี้เลยนะฮะไม่ให้ชุบกันนะครับผม เกมห้ามชุบนะครับผมเพราะลุงไม่ค่อยไม่ค่อยเอาปื้มเท่าไหร่กับที่ชุบนะครับผมส่วนปืนเล่นได้ทุกปืนเลยนะครับผมเล่นทุกปืนเลยห้ามใช้คอมกับโปรแค่นั้นพอนะครับผมห้ามย่อให้กันด้วยนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะน้องๆคนไหนที่อยากจะเสริมเรื่องเอ่อปืนหรือว่าหรืออะไรก็ได้นะในการสร้างห้องแจกเพชรของลุงนั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกลุงได้นะบางครั้งลุงก็ไม่รู้นะฮะก็สามารถบอกได้ว่าเราควรจะปรับแต่งอะไรตรงไหนบ้างนะฮะก็สามารถบอกลุงได้ อย่าลืมนะฮะกิจกรรมหนึ่งทุ่มตรงนะครับวันนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมก็ลูกแคนก็เล่นได้ลูกแคนก็เป็น เอฟ ซี เหมือนกันนะครับน้องๆก็ลุงจะไม่เชิญนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับลุงจะไม่เชิญเพื่อนในเกมนะฮะแล้วก็ลูกแคนของลุงลุงจะไม่เชิญนะฮะอยากเล่นก็ต้องเข้าเข้าไป ดูรหัสเองนะครับผมลุงจะลงรหัสไว้ที่ TikTok นะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ห้องกับรหัสจะอยู่ใน TikTok เป็นที่แรกลุงจะลงนะแล้วก็ที่สองก็จะมาลงที่ YouTube YouTube ก็จะช้าหน่อยถ้าใครอยากได้ไวก็ไปที่ TikTok นะครับผม โอเคนะครับน้องๆคนไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามลุงได้ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวหนึ่งทุ่มตรงเรามาเจอกันนะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะคือโนหนึ่งนะครับผมคู่ไหนจะเป็นคู่ที่ตึงที่สุดนะครับผมในกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรของ FC ที่รักจ๋า ชาแนลนะครับผมแล้วตอนเย็นเจอกันนะครับน้องๆสวัสดีครับ